รอบแรกฟอกยังไง เอาสมมุติว่าเป็นผมเส้นใหญ่เนาะ เป็นผมเส้นใหญ่ รอบแรกเราก็จะลงเว้นโคนนะคะ ลงเว้นโคน โดยใช้ไฮเลียนที่ 12% เราสามารถที่จะใช้แผ่นพลาสติก แผ่นที่เขาซีลอาหารนะคะ สามารถที่จะคลุมได้ คลุมแผ่นใสอะค่ะ ลงได้ ใช้ไฮเลียนที่ 12% แล้วก็ต้องหมั่นคอยดูอะค่ะ ทีนี้การฟอกรอบที่2เราใช้ไฮ9ใช่ไหมคะ เราใช้ไฮ9เราใช้ไฮ9เนี่ย รอบที่2อะ เรายังสามารถที่จะคุมแผ่นซีลอาหารได้อยู่นะคะ แผ่นใสอะ แต่พอถึงรอบที่3เราจะไม่คุมค่ะ รอบที่3น่ะเราต้องเช็คตลอด เราต้องคอยหมั่นดูตลอด แล้วเวลาเราจะต้องถอย รอบแรกเราใช้เวลา 40-50 นาทีได้ แต่รอบหลังนะคะ เราต้องถอยมาประมาณ 20 นาที 25 20 25 นาที และรอบที่3เราก็จะต้องไม่ต้องคลุม แต่เวลานะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นาที 20 นาทีประมาณนั้น แล้วก็รอบสุดท้ายนี่ค่ะ ต้องคอยแบบเช็คตลอดเวลาเลย อันนี้คือเป็นการฟอกผมเส้นใหญ่ แต่ถ้าเป็นผมเส้นเล็กนะคะ เราไม่ควรซีลตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะ ไม่ต้องไปใส่แผ่นพลาสติกเลยนะคะ ถ้าเป็นผมเส้นเล็กนะคะ ห้าม นี่คือการฟอกผมธรรมชาติ เปิดด้วยไฮ12 แล้วก็ค่อยๆค่อยๆลดไฮลงมา เป็น 9% เป็น 6% แล้วก็ใช้ตัวคลุมอะค่ะ คลุมแค่รอบที่1กับรอบที่2 ถ้าเป็นผมเส้นใหญ่ รอบที่3ไม่ต้องคลุม ส่วนเวลาเราก็ต้องค่อยๆถอยอะค่ะ เราจะไม่ใช้เวลาแต่ละรอบอะเท่ากันนะคะ ใครมีคำถามไหมคะ ถ้าจะถามว่าใช้ผง